สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันตอนยามบ่ายนะครับ มื้อนี้เจริมชีก็มีแนวมายั่วๆ ส้มๆ ตอนบ่ายๆ ครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปนานครับ บ่ได้ค่อยลงไปซีครับ บ่ได้ตกปลา น้ำมันท่วม แต่ล่าสุดก็มีแต่ไปเบิ่งเขาเจ้ายิงปลานะครับ มื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆ ครับ เอาส้มๆ มายั่วกันครับ มื้อนี้มีหยังแหน่ นี่ครับ นำเสนอครับ บักค้อ บักค้อลอยน้ำปลาร้าครับ นี่ครับ ดองไว้แล้วครับ เรียบร้อย ตอนดองบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ดองไว้หลายมื้อแล้วครับ เป็นแล้วครับนี่ แล้วก็มีหยังแหน่ อีกอันหนึ่ง เมื่อวานไปเซ็นทรัลมาครับ นี่ มะม่วงน้ำปลาหวานครับ มะม่วงเบาน้ำปลาหวานครับ มา ลองเบิ่ง แบบบ่ายมันส่งง่วงนะครับ ลองเบิ่ง ขออนุญาตเอาในออกครับ เมื่อกี้เข้าไปครับ หกเจ็ดใน ออกไปแล้วในหนึ่งครับ ออกบ่เบิดแล้วครับ เพิ่นว่ากินบักค้อบ่อื่นใน บ่อิ่ม <laughs> น่าอิ่ม เข้าไปเจ็ดออกสี่ <laughs> นะครับ ไปยั่วครับ นี่เลยพี่น้อง น้ำปลาร้าแบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากเขาดองหลายมื้อครับ บางทีออกหวานๆ เนาะ บ่ส้มปานใด แต่ว่าดีครับ อ่ะ อย่าค้ำ พี่น้องเบิ่งก่อน ดองไว้มั้ง มักหิวส้ม มักกินส้ม เดี๋ยวกับ คิดอยากกินส้มครับ คิดอยากขึ้นมาเลยครับ <laughs> นะครับ คอผ่านไป อ้าว เมื่อกี้ลืมเอาในออก <laughs> โอ้ เจอไปหกเจ็ดใน ลงมาเลยครับ อ่ะ นี่ครับ มะม่วงเบาครับ ไปเซ็นทรัลว่านี่ครับ นี่ น้ำปลาหวานเป็นชุดครับ ชุดละ 80 บาท เสียบ ครับ จั่งใดครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง น้ำที่กำลังท่วมแล้ว หรือกำลังจะท่วมเด้อพี่น้องเอ้ย ขนของขึ้นนะครับเด้อ ระวังดีๆ ครับ แต่ตอนนี้สภาพก็น้ำกำลังลงครับ เริ่มเข้าไปบ้านเขาหยังได้แล้วครับ ผู้ที่น้ำท่วมเพิ่น มา อันนั้นก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับ เอ้า ต่อครับ ครับ แล้วครับ สบาย อยู่กับพี่น้องครับ เอาครับ อยู่กับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องน้ำลายแตก <laughs> นะ ส่งท้ายอีกสักคำครับ จัดไปครับ จั่งใดครับ ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ